วันนี้เรามาผัด ผักบุ้งนะคะ ใส่ กระเทียมลงไปก่อน แล้วก็สูตรใหม่นะคะ ใส่นี่ค่ะ กุ้งแห้งค่ะ ใส่กุ้งแห้งนะคะ ใส่ไป2ช้อนค่ะ กุ้งแห้ง ผัดให้กุ้งแห้งกรอบหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่ผัก ใส่ผักบุ้งลงมาค่ะ เติมน้ำลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ พอสมควร ซอสฝาเขียว ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงนะคะ ปิดไฟ ขอลองชิมดูสิ โอเค ตักใส่จาน เรียบร้อยค่ะ ผัด ผักบุ้งใส่ ผัดผักบุ้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ